สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีเด็กมาหาเราที่บ้านอีกแล้วนะคะ
ได้ 大家好，我是中国人，
อ๋อ是中国人โอเคได้ ตอนนี้นะคะ
听不懂泰语的。
โอเค โอเคก็คือมีน้องนะคะ คนจีนปลอมๆเออ好吧好吧
没有，是真的。那怎么回答？
อ่ะนั่นนี่จะมาทิ้งตรง
我猜一猜，大概。
อ๋อโอเค ก็คือว่าน้องเขานะคะมาหาที่บ้านนะคะกำลังจะไปกินข้าวเย็นแถวบ้านกัน ก็เลยว่าเดี๋ยวจะทำ vlog ให้ทุกคนดูดีกว่าว่าแถวบ้านเรานะคะโหลซานอะไรนะโหลทำไมต้องไปม้วนลิ้นด้วย
罗山关路。
โหลซานกวานลู่นะคะ มีอะไรร้านอาหารน่าสนใจบ้าง ซึ่งก็คืออาจจะบอกว่าจริงๆอ่ะโมนิดนึงก็คือแถวบ้านก่อนหน้านี้ตอนที่แบบก่อนช่วงโควิดอ่ะเขาก็เริ่มปรับปรุงโซนโซนหนึ่งแถวบ้านซึ่งรู้สึกว่าโอ้น่าจะถ่ายรูปสวยก็เลยฮีมาหาพี่บ้านพอดีนะคะ ก็เลยเดี๋ยวอ่ะไปเดี๋ยวไปพาทุกคนไป vlog ดูว่ามีอะไรน่าสนใจใหม่ๆบ้างนะคะ รอสันตกแต่งน่ารักมากนะแม่นู่นมีน้องอยู่ด้านใน แผนเปลี่ยนค่ะทุกคนตอนนี้มาหาร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะแล้วก็อยู่แถวแถวแบบหนานจิงซีลู่นะคะ ไม่ใช่ดิไม่ใช่หนานจิงซีลู่ดิหนานจิงอะไรนะหนานจิงตงลู่ใช่เดี๋ยวเราไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวกินกัน
แค่ถ่ายรูปให้
ไม่ได้มานานมากแล้วอ่ะตั้งแต่แบบกักตัวบรรยากาศดูเงียบๆไปหน่อยเนาะร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกับเย็นตาโฟใช่ปะกินได้ เดินไปไกลปะ
ไม่ใช่ที่นี่
ที่ไหนอะไกลไปไหม
จำไม่ได้
นึกว่าแถวนี้
ไม่ใช่
ร้อนนะไม่ค่อยอยากเดินไปไหนนึกว่าแบบนึกว่าใกล้ๆ
ไปตีดูก่อน
เออได้
เผื่อมันใกล้ที่นี่
โอเค มานั่งในร้านแล้วทุกคนรอคิวแต่ว่ามันแบบไม่ได้นานมากนะคะ แล้วก็เมนูเขาคือแบบมีเยอะมากเป็นแบบมีทั้งอะไรเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเย็นตาโฟแบบเย็นตาโฟอย่างฮิตมากนะคะ แล้วก็มีอะไรนะที่แบบตีเขาบอกว่าแนะนำไก่ทอดน้ำปลาไก่ทอดน้ำปลา แล้วก็มันจะมีน้ำแข็งที่แบบว่าแช่อยู่ในอะไรเขาเรียกอะไรเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งอะไรน้ำแข็งเกล็ดเหรอ
น้ำแข็งเกล็ดอะไร
น้ำอัดลมที่แช่นั้นเขาเรียกว่าอะไร
วุ้น
เออเป็นแบบโคกวุ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอยากจะลองสั่งเหมือนกันว่ามันจะเป็นวุ้นหรือเปล่าหรือว่าเขาแบบแช่ไว้เฉยๆไม่แน่ใจนะคะทุกคนน้ำมาแล้วแต่เขาบอกว่าอากาศมันร้อนก็เลยทำไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรก็อยากกินน้ำเขียวพอดีเพราะว่าน้ำเขียวเอาจริงๆที่จริงคือหายากส่วนมากมันจะเป็นแบบโค้กกับน้ำแดงป่ะเออเนี่ยอยากกินน้ำเขียว
อืมแต่ลูกชิ้นอร่อย
ใช่ลูกชิ้นอร่อย เป็นลูกชิ้นเนื้อปะ ตอนนี้พี่สั่งพี่สั่งลูก
มีเนื้อกับหมู
อ๋อเหรอ
ของพี่เป็น
เป็นเนื้อเพราะพี่พี่พี่กดคำว่าเหนียว น้ำหยดใส่โทรศัพท์
แล้วเด็กชิมอันนี้ละ
ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยอะไรอะชิมอะไรอะ ชอบความแก้วของชาน้ำเย็นมากอันนี้คือแบบเหมือนสมัยก่อนมากเลยอะแบบชอบอะ เดินออกมาแล้วค่ะทุกคนไปหาที่ถ่ายรูปกันต่อ คือไม่ได้ออกมาแบบว่าแสงสีเสียงตอนกลางคืนคือนานมากตั้งแต่ช่วงแบบล็อกดาวน์ในโควิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยววันนี้จะได้ออกมาข้างนอกสักทีทุกคน บรรยากาศไหว้ทานตอนนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมแต่ว่าคนน่ะเยอะมากนะคะทุกคนเดี๋ยวไงเราก็เดินเล่นแถวๆนี้แล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะสวัสดีบ๊ายบายค่ะ